ทดสอบความทนของแบตเตอรี่ไฟฉายตราช้างรุ่น 664 โดยการเปิดไฟต่อเนื่องแบบไม่ปิดเลย ตัวซ้ายมือเปิดไฟสว่างสุดสถานะแบตเตอรี่ 99% ใช้ได้อีก 10 ชั่วโมง แสงไฟสว่างมากนะครับ ตัวขวามือเปิดไฟเบา สถานะแบตเตอรี่ 99% ใช้ได้อีก 20 ชั่วโมง ไฟแรงกับไฟเบาก็จะต่างกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไฟฉายจะใช้งานได้นานตามที่ระบุมาหรือเปล่า เริ่มทดสอบเวลา 11 นาฬิกา 11 นาทีของวันที่ 2 นะครับ จะเปิดไฟทิ้งไว้แบบนี้เลยครับ ผ่านไป 3 ชั่วโมง เวลา 14 นาฬิกา 10 นาที ไฟฉายตัวที่เปิดไฟแรงแบตเหลือ 90% ใช้ได้อีก 9 ชั่วโมง ตัวที่เปิดไฟเบาแบตเหลือ 90% ใช้ได้อีก 18 ชั่วโมง ความสว่างของแสงไฟยังเหมือนเดิมครับ ผ่านไป 6 ชั่วโมง เวลา 17 นาฬิกา 13 นาที ตัวที่เปิดไฟแรงแบตเหลือ 60% ใช้ได้อีก 6 ชั่วโมง ความสว่างยังเหมือนเดิม ตัวที่เปิดไฟเบาแบตเหลือ 70% ใช้ได้อีก 14 ชั่วโมง ความสว่างเท่าเดิม ผ่านไป 8 ชั่วโมง เวลา 19 นาฬิกา 39 นาที ตัวที่เปิดไฟแรงแบตเหลือ 40% ใช้ได้อีก 4 ชั่วโมง ความสว่างเท่าเดิม ตัวที่เปิดไฟเบาแบตเหลือ 60% ใช้ได้อีก 12 ชั่วโมง ความสว่างเท่าเดิม ผ่านไป 10 ชั่วโมง เวลา 21 นาฬิกา 20 นาที ตัวที่เปิดไฟสว่างสุดแบตเหลือ 20% ใช้ได้อีก 2 ชั่วโมง ความสว่างของแสงไฟลดลงแล้วนะครับ เกือบจะเท่ากับตัวที่เปิดไฟเบา แต่ยังสว่างกว่า ตัวที่เปิดไฟเบาแบตเหลือ 50% ใช้ได้อีก 10 ชั่วโมง ความสว่างยังคงที่เท่าเดิม ตัวที่เปิดไฟสว่างสุดต่อเนื่องผลออกมาถือว่าดีมากครับ ใช้งานได้เกินกว่าที่ระบุมาด้วยซ้ำ ผ่านไป 20 ชั่วโมง เวลา 7 โมง 15 นาทีของวันที่ 3 นะครับ ไฟฉายตัวที่เปิดไฟแรงสุดแบตหมดไฟดับไปแล้วนะครับ ใช้งานได้ 10 ถึง 12 ชั่วโมงนะครับ ตัวที่เปิดไฟเบาแบตเหลือ 10% ใช้ได้อีก 2 ชั่วโมง ตอนนี้ครบ 20 ชั่วโมงแล้วนะครับ ผ่านไป 24 ชั่วโมง เวลา 11 นาฬิกา 14 นาที ก็ขอสรุปการใช้งานเลยนะครับ ตัวที่เปิดไฟแรงใช้งานได้ 10 ถึง 12 ชั่วโมง ตัวที่เปิดไฟเบาใช้งานได้มากถึง 24 ชั่วโมง แต่ตอนนี้ความสว่างเริ่มลดลงแล้วนะครับ ขอจบการทดสอบเอาไว้แค่นี้นะครับ ไฟฉายแบตทนตรงปกครับ